สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ ในธรรมชาตินะอันนี้ก็เป็น แบบ ไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่น้าเล็กเอามาเกาะกับต้นไม้ที่อยู่บริเวณหน้าพระเนี่ยนะ ก็ทำให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุดไม่รู้ว่ามันจะเหมือนได้แค่ไหนนะ เห็นไหมทั้งกล้วยไม้ทั้งต้นโบตันทั้งเดฟทั้งเขาฤาษีนะ แล้วก็มีต้นหัวใจทศกัณฐ์ แล้วก็โอ้โหหลากหลายเดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้าเล็กปลูกอะไรไว้บ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ครับก็บริเวณ หลังโรงพยาบาลนะ แล้วก็จะมีโซนที่ ให้ผู้ป่วยและญาติก็มาพักผ่อนนะ สบายใจก็มาไหว้พระนะก็เป็นพระพุทธชินราชจำลองนะ ที่มา ประดิษฐานนะ ในตรงนี้มานานแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นที่เคารพบูชาของพวกเรานะและผู้ป่วย และญาติที่เขา มากราบมาไหว้กัน โซนนี้นะเล็กก็ปลูก ต้นไม้ไว้หลากหลายนะ เนี่ยต้นปีบก็มี ปลูกไอ้พวกไม้ต่างๆกล้วยไม้อะไรก็เยอะแยะนะเดี๋ยวน้าเล็กจะพามาดู ต้นหนึ่งนะที่น้าเล็กปลูกไว้โซนนี้ ต้นไม้ใหญ่ก็เป็นไม้ของโรงพยาบาลส่วน ไม้เล็กที่เกาะอยู่ตรงนี้ก็ น้าเล็กหามาเกาะนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ต้น เดฟนะ เขาฤาษีนะผูกเกาะกันเข้าไปนะต้นโบตันนะก็มีนะฮะ อยู่ข้างบนโอ้โหเนี่ย อันนี้เป็น เฟิร์นชายผ้าสีดานี่เจอแล้งไปเนี่ยโอ้โหนี่เหี่ยวเลย ปกติจะแบบใบเขากลางใหญ่มากเลยฮะเนี่ย ต้องรอฝนฮะรอฝน ถึงจะมาเนี่ยเหี่ยวไปเลย เนี่ยธรรมชาติเขาจะเป็นอย่างนี้แหละฮะนะอยู่ในธรรมชาติเขาจะเป็นอย่างนี้ พอช่วงไหนหน้าแล้งนะก็จะเห็นเป็น เถาของเขาอย่างนี้แหละเป็นเง่าของเขาอยู่เงี้ยนะพอฝนมาเขาก็จะ แตกใบเป็นชายผ้าสวยๆงามๆนะธรรมชาติ น้าเล็กก็ปลูกเกาะไว้ หลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้ว ดูฮะต้นเดฟ เดฟก็พันขึ้นไปนะ สลับกับ ใบของ เถาของ หัวใจทศกัณฐ์นะ หรือไอ โหย่าหัวใจนะชื่อหรือบางทางอีสานจะเรียกว่าตั้ง ดูนะเป็นเถาเป็นเครือโอ้โหขึ้นไปสูงมากๆเลยนะฮะ เนี่ย เดฟในธรรมชาตินี่ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ นั่นเลยก็ปลูกง่ายๆฮะเอา เง่าของเขาเนี่ยมายัดมาเนี่ยไว้ในซอกนี้แหละนะ เนี่ย เห็นไหมไอ้ต้น ไอ้ เนี่ยไอ้โบตันเนี่ยโบตันเนี่ยนะเล็กก็จับยัดเข้าไปเลยไม่ได้ไปปลูกอะไรมากมายหรอก นะไม่ได้ปลูกเก่งหรอกฮะจับยัดเข้าไปนั่นแหละ อันนี้กล้วยไม้ กะเลกะล่อนก็ปลูกไว้ตรงนี้แหละนะใส่ ซอกง่ามไม้เนี่ยแหละมันก็อยู่ได้แล้วก็เกิดแล้วก็มีดอก เนี่ยหัวหญ้า หัวใจเนี่ยหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์นะเนี่ย เป็นเถาเลื้อยขึ้นไปนะนู่นนะยาวขึ้นไปข้างบนนู่นนะ ส่วน อันนั้นเป็น ช้างเผือก นะ อันนี้ก็เป็น ไม้เขามาเกิดเองนะ ตัวนี้ ติดมากับต้นไม้เกิดเองไม่ได้เอาไปปลูก นะธรรมชาติสวยๆงามๆฮะ ต้องใช้ไม้ค้ำไว้กันมันล้มช่วงเอามาปลูกใหม่ๆ นี่แหละ เรามาไหว้พระแล้วก็เดินดูธรรมชาติโอ้โหรู้สึกมันสบายใจร่มรื่นฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น้าเล็กมา ยืนพักผ่อนนะ เดินเล่นนะเนี่ย ดูแล้วสบายใจสบายตา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ